มาวินเล่าเส้นทางรัก ตู่ปิยวดี เรียกได้ว่าจูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวาห์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับวินมาวิน และผู้จัดละครทายาทช่อง3ตู่ปิยวดีมาลีนนท์ โดยบรรยากาศในงานเต็มไปด้วยความอบอุ่นชื่นมื่น เพื่อนพ้องในวงการร่วมแสดงความยินดีกันอย่างมากมาย และดูเหมือนว่าทั้งคู่จะแฮปปี้กับชีวิตหลังแต่งงานเป็นอย่างมาก ล่าสุดมาวินและตู่ได้ออกมาเปิดใจเล่าเส้นทางชีวิตรักที่เหมือนละครผ่านทางรายการแฉ ระบุว่าช่วงแรกๆที่คบกันโดยพลังแห่งรัก ตู่ก็ยอมกินทุกอย่างตามมาวิน จากเป็นคนไม่กินเผ็ด ไม่กินปลาร้า ไม่กินหลายๆอย่างก็พยายามจะกินเผ็ด แต่กระเพาะรับไม่ได้ขนาดนั้น ก็เลยได้เข้าโรงพยาบาลไป 3-4 รอบ แต่เดี๋ยวนี้รู้แล้วว่าต้องกินเผ็ดระดับไหน มาวินจีบตู่โดนนักแสดงคนอื่นปาดหน้าเค้กทั้งที่รู้ว่าชอบ ตู่เล่าว่ามาวินถือเป็นแฟนดาราคนแรกที่คบเลย เพราะปกติจะเป็นคนนอกวงการตลอด ไม่เคยคิดว่าจะมีแฟนเป็นดารา และไม่คิดว่าจะมีใครกล้าเข้ามาคุย ซึ่งมาวินก็เล่าเสริมว่า ตอนแรกที่เข้าไปคุยคือแค่อยากรู้จักก่อน แต่พอคุยกันไปเรื่อยๆ กราฟก็แคบลงซึ่งเกิดเป็นความรัก หลังจากที่มาวินเข้ามาจีบ ก็มีดาราเข้ามาจีบเยอะมาก แถมยังรู้จักกับมาวินด้วยรู้ว่ามาวินชอบอยู่ แต่ก็มาปาดหน้าเค้กกันใหญ่เลย ยอมรับว่างงมาก นี่เพื่อนกันหรือเปล่า ส่วนเหตุผลที่ตู่โฟกัสมาวินทั้งที่มีดาราเข้ามาจีบเยอะ เพราะคนอื่นเข้ามาก็จะเก๊กๆ คุยแบบสุภาพ แต่มาวินแปลกเข้ามาคุยเหมือนเป็นเพื่อน รู้สึกตลกและสนุกดี ไม่ค่อยเก๊ก เป็นตัวของตัวเอง เพื่อนตู่ไม่สนับสนุนให้คบมาวินต้องพิสูจน์ตัวเอง 8 ปี กว่าครอบครัวจะยอมรับ มาวินยอมรับว่าวันหนึ่งที่ได้เข้าไปอยู่ในสังคมของตู่ ตนเองรู้สึกอึดอัดมาก แรกๆไม่ชอบเลย ปรับตัวอยู่ประมาณ 2-3 ปี เพื่อนตู่เคยถามตู่ว่าคิดยังไงถึงมาคบกับมาวิน เพื่อนบอกว่าอย่าเลย ไม่เอาดีกว่า มีการ search ชื่อมาวินและส่งสารพัดข่าวมาให้ตู่ดู เพื่อนส่วนใหญ่คือไม่สนับสนุนเลย แต่จะมีพี่คนหนึ่งที่เชียร์มาวินกับตู่ ตอนที่ต้องพิสูจน์ตัวเอง มาวินเล่าว่าถ้าไม่ได้ตู่มา support จิตใจ ตนตายแน่ๆ ฝ่ายหญิงยอมลดตัวเองลงมากินข้าวธรรมดาๆด้วยกันในซอย อาทิข้าวมันไก่ส้มตำก๋วยเตี๋ยว อาหารง่ายๆ เพราะมาวินมีกินได้แค่นี้ กินเสร็จก็กลับเข้าบ้านมานั่งดูโทรทัศน์ใช้ชีวิตเท่าที่อยู่ได้ไปเรื่อยๆ ตู่เล่าเสริมว่ามีช่วงหนึ่งที่ไม่ได้ไปกินข้าวกับเพื่อนเลย งดอยู่ประมาณ 2 ปี เพราะมื้อหนึ่งหารกันคนละประมาณ 3,000 ถึง 4,000 บาท มาวินจ่ายไม่ไหว ซึ่งตู่ก็บอกว่าถ้าไม่ไหวก็ไม่ต้องไปกินก็ได้ ตนก็ไม่ได้เดือดร้อนที่จะต้องไปกิน มาวินใช้เวลาพิสูจน์ตัวเองมากว่า 8 ปี ถึงเริ่มเข้าบ้านมาเจอครอบครัวของตู่ได้ ส่วนตอนนี้เพื่อนๆของตู่ก็รักมาวินมาก เวลาไม่มาก็ถามหา ตู่เผยอีกว่าการที่มาวินมาอยู่ทำให้ตู่ทำงานง่ายขึ้น ทุกคนกล้าเข้ามาคุยกับตู่มากขึ้น เป็นการส่งเสริมกันและกัน ค่าใช้จ่ายทุกอย่างหารคนละครึ่งไม่ใช้เงินของที่บ้าน สำหรับบ้านที่อยู่ด้วยกันก็เป็นเงินจากการทำงานของมาวินและตู่ ทุกอย่างหารครึ่งไม่มีเงินของทางบ้าน อีกทั้งงานแต่งงานก็หารคนละครึ่งด้วย ส่วนชุดแต่งงาน100 ล้านบาท มาวินไม่ได้เสียสักบาท เพราะเป็นของร้านเพชรที่ตู่ทำอยู่ เนื่องจากเทรดเพชรกับต่างประเทศอยู่แล้ว จึงสามารถทำได้